เอา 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 เอานี่นี่นี่นะ เอา อ่ะ ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ อันนี้นี่นี่ นี่จับจับ จับดีๆจับดีๆ จับดีๆ อันนี้นี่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  จับดีๆลูกจับดีๆสิ ลูกจับดีๆสิ เป็นอะไร ทำไม โอ้